น้องไม่เกียด
คนยังว่าพออยู่เด้ งัวเด้
โอ้
น้ำท่วมแล้วนะครับ
ยออมไหวก็มีฟางนอนพี่ก้อน ไหลหลัด เออไหลหลัดไหล
ดูเสาอันนี้ที่ไม่เห็นเลยนะ
กำแพงโรงเรียนครับโดนน้ำซัดขาด
ควรเราว่าทะเบียนรถเราหายไปหมดแล้ว
น่ะมามาว่านี่นะกำแพงโรงเรียนตรงนี้น่ะมันยังเหลืออยู่ตอนนี้มันสูงมัน
ทะเบียนรถยังยุดหายเนาะ เดี๋ยวเดือนฉันว่าไปหาทะเบียนรถฉันจะได้สามร้อย
มัน อันนี้เหรอสีอันตรงสีฟ้าน่ะ มาว่านี่ตรงสี่ฟ้าแล้วประมาณเพียงนี้
ใช ใช่
อันนี้ก็ถล่มเพิ่ม
เออ
นี่ล่ะเขาเดินกลับบ้านมาคืนนี่น่ะ
อีแตนสูงนะครับเนี่ยแต่ก็
เดินทวนน่ะมาตั้งแต่ตลาดจนมาถึงบ้าน
จ้ะ
เยอะเลย
มาวัน
เชียงไหนน่ะเชียงไหนอีนาง
ครับตอนนี้
น้ำเพียงเอวเขานี่แหล้ว
บนถนนนี่นะลูก
เออ บางคืนนี่ยังมาซ้ำนี่เลย
ลงลงงมดิ
เออ
แต่ว่าเองน่ะสู้แรงน้ำไม่ไหวเมื่อยโอ้มาถึงบ้านขาลาเลย
เออ
มาจิบถอดใจลอยไปก็น้ำอยู่
น้ำสูงประมาณ
มันมันทวนน้ำ
หนึ่งเมตร
เดินทวนแล้ว
น้ำมันไหลแรง
ใช่ใช่
ใช่ ใช่
น้ำหล่นกำแพงเหรอตอนแรกมาว่าเนี่ยนะตรงกำแพงตรงฝั่งยังเหลือเป็น
ก็มีคนถามว่าน้ำท่วมกับโรงเรียนไปบอกแต่ท่วมโรงเรียนฉันก็บ้านเองก็ไม่เหลือ ก็มันสูงตรงนั้นน่ะ
กำแพงหักแล้วครับ
ดูทางน่ะมันไปมัน รถทหารมาคอยลาดอยู่นั่นนี่
ไม่ต้องล่างยากหรอกครับบนนี่ก็พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เหลือสะอาดเลย
ครับ
เออ
ไปไปลมหมดได้นี่ลมหมด
จ้ะ เออ แม่น ดินมันหลวมด้านเนาะ อืม